แม่ผ่องศรี วรนุชอาการทรุดหนัก น้ำหนักเหลือไม่ถึง ยี่สิบ กิโลกรัม ต้องให้อาหารทางสายยาง แพทย์ดูแลใกล้ชิด ทำเอาแฟนเพลงลูกทุ่งและผู้ที่เคารพรักศิลปินแห่งชาติถึงกับสะเทือนใจ เมื่อมีรายงานข่าวว่า แม่ผ่องศรี วรนุชราชินีเพลงลูกทุ่งผู้เป็นตำนาน ต้องเข้าโรงพยาบาลอีกครั้งเนื่องจากอาการทรุดหนัก ล่าสุดน้ำหนักตัวลดลงจนเหลือไม่ถึง ยี่สิบ กิโลกรัม ซึ่งถือว่าน้อยมากจนอยู่ในภาวะขาดสารอาหารรุนแรง ทำให้ทาสต้องให้อาหารผ่านสายยางเพื่อประคองอาการ ขณะที่เจนภพจบกระบวนวันนักเขียนและผู้เชี่ยวชาญด้านเพลงลูกทุ่ง ได้ออกมาเผยข่าวที่น่าตกใจนี้ผ่านทางเฟซบุ๊กส่วนตัว พร้อมกับกล่าวว่า เรื่องบางเรื่องก็เหมือนน้ำท่วมป่า รู้แต่พูดไม่ได้ พูดแล้วก็จะมีผลกระทบไปหมด ทำให้หลายคนยิ่งเกิดความเป็นห่วงต่อสถานการณ์ของแม่ผ่องศรีมากขึ้น แม่ผ่องศรี วรนุชนับเป็นศิลปินระดับตำนานของเมืองไทย ที่มีผลงานเพลงลูกทุ่งมากมาย และยังคงได้รับการยกย่องให้เป็นราชินีเพลงลูกทุ่งมาโดยตลอด นับตั้งแต่เข้าสู่วงการเพลงลูกทุ่งในช่วงวัยหนุ่มสาว